PlexTone G สิบห้า หูฟัง gaming คุณภาพเยี่ยมในราคาสุดแสนจะคุ้มค่า สามารถสั่งซื้อได้แล้วที่ Shopee ในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่หากคุณคิดว่าราคานี้ยังแพงไปแล้วก็ ก็สามารถใส่โค้ด PLEX ศูนย์ศูนย์สอง เพื่อรับส่วนลดสุด Exclusive จาก MasterNova ก็นั่นแหละครับ จบช่วง tie-in ไปดูคอนเทนต์ของเรากันเลยดีกว่า เอาละครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมนะ MasterNova กับ rank Game หรรษาเกมที่สามแล้วนะครับ ช่วงนี้นะครับบอกตามตรงว่าไม่ค่อยได้เล่นเกมเลยนะ ก็ต้องขออภัยด้วยครับที่ห่างหายกับคอนเทนต์นี้ไปซะนาน แต่ผมก็รู้แหละว่าหลายๆคนนั้นชอบให้ผมมาพูดในเรื่องมากกว่าเล่นเกมนะครับ <laughs> ไม่เอาหน้าคนเขาเล่นไม่ได้เก่งขนาดนั้น แต่ผมก็อยากจะทำคอนเทนต์ไง วันนี้ครับเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่านะว่าจะมาได้เล่นตัวอะไร ก็เวลาสี่ทุ่มแล้วนะครับ ไม่รู้ว่า โอเค นึกว่าจะเจอห้องนาน โอเคครับ ก็ยังคงเป็น main support เหมือนเดิมนะ ตัวละครนี้ก็ยังมีเหมือนเดิมครับ ที่เพิ่มเติมมาก็น่าจะเป็นแค่เอสเรียวแหละ หวังว่าจะได้เล่น เอ ดี ซี สักเกมหนึ่งนะครับ เพราะว่าสอง อี พี ก่อนเนี่ยก็เป็นแต่ support นะ โอเค เย้ย คนสุดท้าย ที เอฟ ก่อนเลยครับ Control โอ้ นานี้ เอาละครับ เอาละครับ ความหรรษาในเกมนี้เริ่มเพิ่มขึ้นแล้ว ผมก็ไม่อยากจะเหมารวมมานะว่าคนจีนนั้นสุดยอดจริงๆ แต่ว่าไม่หรอก เขาแค่ เขาแค่ ผมคาดหวังให้โอลาฟเปลี่ยนเปลี่ยนตัวนะ ไอแค่บารอนออจังเกิลก็มา ทีนี้ทำไมเน็ตผมนี่จะไป ไม่นะ โอเค เอ่อ เอาจริงดิ อืม อืม ยากครับ ยาก ยากมาก ผมจะเอายังไงกับไอ้นี่อ่ะ นั่นดิ จี จี อะเนี่ย โอ้โห ทุกคนครับ ผมจะทำยังไงกับทีมอย่างนี้ดีทุกคน เอาละครับ ความหรรษาในเกมนี้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ผมขอสัญญาเลยว่า ไม่ว่าเกมนี้จะจะจบลงยังไงเนี่ย ผมลงแน่นอน <laughs> แค่พลิกตัวมาก็เทพแล้ว บอกเลยว่าพลิกอย่างนี้ในสังคมแบบนี้ ถ้าเกิดชนะมาผมว่าผมดีใจนะ เฮ้ยผมว่าผมดีใจเลย Top pick ไฟน่าจะเป็นตัวของ Twisted Fate นะครับ เอา Exhaust มาด้วย หวังว่า แต่ว่าดูดูจากสภาพแล้วเขาก็เขาก็ไม่ได้ด่ากันนะ ดีครับดี ไม่ได้ด่ากันคือดี เข้ามาสิเพื่อน เอาเลย อ้าว มีคนไม่เข้า เอาเถอะ โอ้โห เตะออกทำไมอะ คือลีซินเตะออกทำไมไม่เข้าใจ Want to know มากๆ โอ้โห ยังหนัก เข้าได้นะเพื่อน เดี๋ยวเพื่อน เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเน็ตผม โอ้โห อะไรมั่งวะเนี่ย อะไรมั่งวะเนี่ย โอ้ my god เดี๋ยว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 ผมว่ามันจะมันจะแปลกๆแล้ว เออเดี๋ยวก่อนทุกคนเห็นผม เห็นผมเนี่ย โอ้โห ถอยเลยเพื่อน นี่จะเข้าโจมตี ขึ้นเน็ตผมไม่ไหวแล้วเนี่ย น่าจะต้องเปลี่ยนเน็ตนะครับ ตอนนี้ผมใช้เน็ตในมือถือนะ เตือนหน่อยโอเค คาดหวังนะครับ คาดหวัง แต่มันก็ดูดีเฉยเลยนะ แปลกฮะ เลิกปิงได้แล้วไหม โอ้โห นี่นายปิงแบบ อยาก อยากกับว่าฉันไม่รู้อย่างนั้นแหละ ไม่รู้ โอเค โทษ เฮ้ย เดี๋ยว I can shift ครับ กูเดาไวๆ ดูดี อ่า ที่นายบอกเข้าโจมตีนะ นายควรจะเปิดให้ฉันไม่ใช่เหรอ ฉันไม่ใช่บุคคลที่จะ I can shift เข้าไปแล้วก็ทำการสังหารพวกนั้นได้นะ อ่ะ มาโอะ อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย อย่าปิงเยอะได้ไหม รู้สึกรำคาญนะ ผมไปคาดหวังอะไรกับสกอร์นะทุกคน โอเค ป้อมเลนกลางแตกเลย ผมไม่รู้ โอ้โห ไม่ได้ assist เศร้า อ่ะ ฮิวไปเลยเพื่อน เก็บฮิวไหม เลือดยังไม่น้อยพอลาครับ เอ่อ เดี๋ยว ไกลไปไหม โอเค อืม ออกันเราสู้ยากนะ จริงๆ โฮส โอ้โห หนักนะ หนักนะ อย่าโอดเราไม่อยู่ อย่าโอดเราไม่อยู่ โอ้ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ได้ไม่ได้การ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 แล้ว ถอยแล้วจ้าถอยแล้วจ้า อือหือเจ็บ ไม่นะ โอเคด้านหลัง โอเค ต่อเลย มันจะชนะจริงดิ ผมไม่เชื่อนะฮะ อืม มันรู้แล้วครับไม่ดีแล้ว ถอยเพื่อนถอย โอเคได้ได้ได้ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว อ่า ซินเฉาไม่ตาย ไอแคนชิปไม่โดนซินเฉาเขาเศร้าไปเลย ไหวไหมนะครับไม่ไหว โอเค แตก ลำบากที่จะพูดนะเราพลาดตรงที่เราฝืนเกินไปเนาะ มันก็เป็น position ผมด้วยแหละ ถอยเพื่อนเพื่อนถอย เราไปตายกันทีละคนเนี่ยมันจะทำให้ให้เกมเนี่ยแพ้ อย่าคิดเข้านะอย่าคิดทำอะไรบ้าๆทุกคน เราออกันเราเราชนะได้ทุกคน ใช่เราแค่ออกันเฉยๆก็พอ มันเปิดบาลอนแล้วผมรู้ โอเค ไม่ดีครับไม่ดีไม่ดี ต้องถอยต้องถอย ไม่นะ ลาก่อย เราต้องออกกันนะครับจริงๆ อืมเอาเลย เอาให้สุดเอาให้สุดเลย ตีได้ครับตีได้แต่ว่า มาช่วยผมสักคนหนึ่งก็ยังดี โอ้โหเจ็บจริงๆ เวียนหนักหน่วงมาก แล้วก็เคลียร์ minion ก็พอ เสร็จโดนแล้ว เฮ้ย มันเล็งไอ้นู่นนะ เออ รอดนะฮะ รอดเฉย เพื่อนถอย เพื่อนถอย เนี่ย ฟึบ ชึ้ง โอ้โห เต็มเต็มเลย เยอะจะจัด มันคุม object เราอยู่ครับ นายเตะมาอย่างนี้เนี่ยนะ มันไม่ make sense เลยนะเพื่อน โอ้ เวน หนักครับหนัก มันหนักตรงเวนนี่แหละ ถ้าเกิดเรายังเตะเวนมาไม่ได้ เราก็ยังชนะไม่ได้ เอาละเซต น่าจะทำอย่างนั้นไม่ได้นะเพื่อน โยนเกมแล้วครับ ไม่เป็นไร โอเค จี จี เราไม่น่าแปลกใจนะกับทีมอย่างนี้ ผมก็ไม่ควรจะให้ความหวังนะ โอเคครับ ก็จบกันไปนะสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวสำหรับเซต build item อ่าถึงจะแพ้นะครับ แต่เราก็นะ เรามีเสริมอยู่ ใครทำดีสุดโอลาฟครับ ผมเชื่อ แค่นั้นแหละพอ โอลาฟดีสุดละ อย่างลีซินเนี่ยเขาเขาค่อนข้างจะเกินไปนะครับ เกินไป เรียกได้ว่าอาจจะหัวร้อนเกินไป อาจจะมาจากจีนหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ผมก็ไม่อยากเหมารวมนะว่าคนจีนทุกคนนั้นเป็นคนที่อ่าเล่นแบบแปลกๆ เอาเถอะครับสำหรับเซต build item ของ เอสเรียวครับผมจัดไว้ตามนี้นะ ก็เป็น build ปกติในสมัยก่อน เดี๋ยวตัวของมานามูเนะเดี๋ยวก็จะโดน nerf แล้วนะครับ แนะนำให้เล่นกันก่อนในช่วงนี้สำหรับตัวของเอสเรียวนั้นเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะพลิ้วไหวนะครับเพราะว่ามี Arcane Shift แต่ก็ต้องการ position ในการยืนแล้วก็การทำ damage เนื่องจาก skill เอ่อชื่ออะไรนะ Mystic Shot เนี่ย เป็น skill ที่ค่อนข้างจะใช้มันใช้ง่ายแหละ แต่ว่ามันเล็งได้แค่ตัวเดียวนะครับ ถ้าเกิดมีตัวอะไรมาขวางเนี่ยมันก็จะเป็นการลำบากนะ โอเค เหตุผลที่เอามานาโมเนะมานี่ก็แน่นอนครับ มันเป็น item ที่ที่เรียกว่าโกงแล้วก็เก่งที่สุดนะ ถ้าเกิดเรายิง skill ไปเยอะๆเนี่ย มันก็จะเก็บ stack mana ไปเรื่อยๆ แล้วพอ mana เยอะความแรงนี่ก็จะเริ่มเอ่อจะเริ่มเยอะตามครับ พอถึงขั้นที่เรานั้นสามารถออกตัวของ Trinity Force ได้เนี่ย ทุกอย่างนี่ก็จะเริ่มง่ายขึ้น ก็สำหรับวันนี้ครับก็ขอบคุณมากนะที่รับชมนะ แม้ว่าจะแพ้ไปนี่ก็ไม่เป็นไรนะครับกับทีกับทีมอย่างนั้นเนี่ย <laughs> กับทีมอย่างนั้นนะนะ เรียกว่า China Number One มาเลยหยอกเล่นครับหยอกเล่น ก็ขอบคุณมากครับที่รับชม ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ครับ see you ครับบ๊ายบายไว้เจอกัน แล้วก็อย่าลืมนะ today is good day to pick your position ก็ถึงเราจะรู้ว่าเรานั้น pick เป็นคนแรกๆ นี่ก็อย่าอย่าได้มั่นใจนะครับ